โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะครับ กดแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านค้ากันครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้นะครับ ก็เป็น วงแหวนเวทจอมกวนเพียง 30 คูปองนะครับ ลุ้นรับ skin ของ grakk กับ diaochan นะครับ มีหลาย skin มากเลย โดยพิเศษการันตีเหรียญ skin จอมกวน ทุกๆการสุ่ม 5 ครั้ง ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 23 กันยายนจนถึง 29 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น พร้อมแพ็คหนังสือจอมกวนนะครับ ลด 50% นะครับ จาก 150 คูปองเหลือ 75 คูปอง จำกัด 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็มาพร้อมโปรโมชั่นนี้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูใน วงแหวนเวทจอมกวนกันนะครับ เดี๋ยวก็คลิกเข้ามาในหน้ากิจกรรมตรงนี้เลยเนาะ โอเคครับ แล้วก็จะมีตรงที่บอกว่าหรือสามารถเก็บสะสมเหรียญจอมกวนไปแลกรางวัลในหน้ากิจกรรมได้เนาะ ก็หมายถึงว่าเหรียญเนาะสามารถเก็บสะสมไปแลกของรางวัลอื่นๆได้ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกของว่าแต่ละของแต่ละอย่างมีเปอร์เซ็นต์ออกยังไงกันเนาะสำหรับอักขระอัญเชิญวงเวทจอมกวน 23 กันยาจนถึง 29 กันยานะครับ 30 คูปอง skin ถาวรมีโอกาสออก 1.45% เหรียญ skin จอมกวน 32.55% อีโมจิแล้วก็เอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรวม 66.00% ก็ ออกเหรียญก็ แต่ว่ามันมี 5 ครั้งออก 1 เหรียญด้วยเนาะก็ค่อนข้างน่าสนใจเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันว่าอัตราการออกจะโอเคไหมมันมีกิจกรรมด้วยนี่ อ๋อมีกิจกรรมวงแหวน เชียร์ลีดเดอร์เนาะมาวันนี้เหมือนกันเดี๋ยว จะรีวิวเป็นอีกคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวอันนี้เป็นรีวิววงแหวนเวทจอมกวนไปก่อนแล้วกัน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่หน้าร้านค้าก่อนแล้วกันนะ แล้วข้อซื้อคัมภีร์อันนี้ไม่ใช่คัมภีร์เขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสือจอมกวนที่เป็นโปรโมชั่นลดราคาเนาะจาก150คูปองเหลือ75คูปองอันนี้ โอเคเป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพิ่มรับหนังสือจอมกวน50ชิ้นโอเค นี่นะ โอเคเรากดเปิดเลยเดี๋ยวก่อนลุ้นอะไร <laughs> ไม่ต้องลุ้นดิอันเนี้ย โอเคเดี๋ยว หลังจากนี้ก็ต้องไปลุ้นแล้วว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่หน้ากิจกรรมกันนะครับ มาดูกันว่าเหรียญจะออกง่ายหรือออกยากเนาะแต่ดูจากอัตรามัน ก็น่าจะออกแหละคิดว่าในการสุ่มก็น่าจะออกด้วยแหละ แล้วก็มันจะมีที่มันการันตีด้วยว่าทุกๆการสุ่ม 5 ครั้งจะได้ เหรียญจอมกวนด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้ดูของรางวัลเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็มี skin ของ grakk กับ skin ของเตียวเซียนเนาะ และที่เหลือก็เป็นเหรียญจอมกวน 20 เหรียญ 5 เหรียญ 3 เหรียญ 2 เหรียญ แล้วก็ 1 เหรียญ เดี๋ยวดูของรางวัลทั้งหมดอีกรอบนึงนะ โอเคครับ เดี๋ยวพอคลิกเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นของรางวัลที่มีโอกาสได้รับเนาะ ก็มีของ skin ของ grakk แล้วก็ skin ของเตียวเซียนที่บอกไป แล้วก็ มีเหรียญ skin จอมกวน 1-20 ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune 500-750 rune เอฟเฟกต์1วัน แล้วก็อีโมจิ1วันเนาะ ก็ของรางวัลก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารีวิว skin อีก
I'm starving. Only strong survive. It eat or get eaten. Only strong survive.
My eyes are up here. Why don't we talk somewhere comfier? Why don't we talk somewhere comfier? My eyes are up here. Why don't we talk somewhere comfier?
โอเคครับสำหรับ skin ที่จะมารีวิวก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยแล้วกัน แล้วก็มาสุ่มไปเลย ทีนี้เราจะมาสุ่มเลยแล้วกันเนาะ สุ่ม 5 ครั้งไปเลยใช้ 50 หนังสือจอมกวน <laughs> ดูซิว่าเหรียญจะออกง่ายหรือออกยาก แต่ถ้าหวังออกให้ออก skin เลยจะดีมากเลยนะ ขอบคุณครับ โอเคมา <laughs> โอเคก็ 50 หนังสือเนาะได้มา 2 เหรียญ 75 คูปองได้มา 2 เหรียญ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่าแลกเปลี่ยนอะไรได้บ้าง โอ้ สูงสุดของอันนี้ก็คือ 18 น้อยสุดคือ 7 เนาะ ก็ สูงสุด15น้อยสุดคือ7ก็ ออกยากอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าก็ ใครมีความคิดเห็นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ มีใครได้ skin ไหมอ่ะ อยากรู้อ่ะ <laughs> ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่า skin ไหนน่าสนใจกว่ากัน ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ละกัน เดี๋ยวสุดท้ายก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปชีเลเดอร์แล้วดอนจะทำเป็นคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ